กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับผม Meow San XD และตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกม The Ghost Survival Horror นั่นเองนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมที่ผมก็ไม่เคยเล่นมาเหมือนกัน ซึ่งคุณว่านเป็นคนแนะนำผมให้มาเล่นนะครับ ซึ่งครั้งนี้คุณว่านก็กลับมาอีกเช่นเคยนะครับ
โอเคสวัสดีครับคุณ Meow San ครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้อยู่ในเกมอะไรครับ
The Ghost Survival Horror ครับ
ครับ ผมใช้ skin มาร์กนะครับ คุณจะใช้ skin อะไรครับ
เอามี skin อะไรด้วยเหรอ
กดไปที่ตรงบทบาทนะตรงข้างๆคำว่าห้อง
เอ่อฮานาบ๊อบ
แต่หมวกบางอันมันล็อกอยู่นะ ไม่ได้ล็อกบางอันอะมันล็อกทุกอันยกเว้นอันเริ่มต้น
Suck my neck น่าน่าผมไม่พูดหรอก ใคร get ก็น่าจะรู้นะ ผมจะพูดอะไร ผมไม่พูดหรอกช่อง
ครับ
เดี๋ยวช่องบิน เออแล้วมันออกจาก
ครับ
skin ไง
กด กดไอ้ตรงข้างๆไอ้ตรง
อ๋อนี่ไงได้ละ
กดแบบมันกด เออ นะ เออ มาแล้ว
มามามา escape
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเลยเรากดเอออัดคลิปใหม่กัน สาม
โลเพ
สอง หนึ่งเอะอะไรเนี่ย แอปอื่นกำลังใช้ไมโครโฟนอาจมีเสียงบันทึกอาจไม่มีเสียงบันทึก
อ่ะโอ้ อยู่ที่ไหนนะโอ้
โอ้ยเราอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ไหน เฮ้ย เราอยู่ที่ไหนอะ
อยู่ที่ไหนเนี่ยเฮ้ยเราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ไอ้มันไอ้รถอะไรวะ อ๋อ
เออ โอ้โห รถ
เฮ้ยมัน
สภาพโคตรแย่เลย
สภาพโคตรแย่เราต้องออกจากออกจากที่นี่ให้ได้แล้วเอ่อต้องหาวิธีมาซ่อมรถนี้ให้ได้
เออ ใช่โหแต่รถสภาพขนาดนี้น่าจะไม่ซ่อมไม่ได้หยอกหยอกเดี๋ยวนะดูชิ้นเอ้ยไกลๆดูก่อน มันบอกว่าล้อสี่แบตสี่เอ้ยแบตหนึ่งเชื้อเพลิงหนึ่งคีย์หนึ่งโอเค
แล้วคือมันมีตัวอะไรไหมในแมปนี้
มีสิ
มันหน้าตาเป็นไง
เมื่อกี้เราก็เราก็ไม่รู้อะแต่เมื่อกี้เหมือนเราดูใน YouTube เหมือนมันมี เอส ซี พี หนึ่งเจ็ดสาม แล้วอันนี้ไม่แน่ใจนะว่า จริงไหม
เปิดเสียงแบบ
โอ้โหการโอเค เปิดเสียงเหมือนรู้สึกว่าถ้าเกิดเปิดไมค์ในเกมรู้สึกว่าไมค์จากแอปอัดเสียงจะไม่ได้ยินนะ แต่ว่าเราปิดไมค์ไว้ ปิดประตูก่อน
เปิด
โอเคอันนี้เป็นอะไร ไม่รู้ เมื่อกี้มีปัญหานานหน่อยนะครับ เมื่อกี้สร้างห้องแล้วห้องมัน fail นะครับ เลยต้องสร้างสร้างใหม่ ไม่รู้มันเป็นที่อะไรนะ ไม่มีปุ่มวิ่ง โอเค
มันก็เดินเร็วอยู่นะนะทำอย่าทำเสียง
เออมันเดินเร็ว ทำเสียงเหรอ
ไม่รู้ว่า อย่าเอาอย่าทำเสียงไว้ก่อนอ่ะ เดี๋ยวมันมา
เออ เฮ้ย จะกดย่อไหมล่ะ
She just stopped and ran away.
ปิดประตู ไหม
Who is it? Is it a friend of mine? <gasps>
โอ้ อะไร
ไม่ไม่รู้อะเฮ้อไว้ก่อน
เฮ้ยตุ๊กตาหมีเฟดดี้ โอเคก็ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวครับ เกมนี้ก็ชิวๆนะครับเฮ้ยหมาเห่า
เกมนี้ก็ชิวๆไว้ก่อน
อุ้ยอ๋อตกใจหน้ากายเมื่อกี้
มัน ชิวๆเกมนี้ บอกเลย
เฮ้ยตรงนี้ยังไม่ได้เปิด
อยู่กับผมอะคนไม่มีอะไรต้องกลัว
เจอ เจอแต่ขวดอะไรเนี่ย
ประตูปิด Who is it?
ห้องไหนเราไปไปมาแล้วก็เปิดไว้จะได้รู้ว่าเราไปมาแล้วเหมือนต้องเอาค้อนมาทุบไม้นะ
เนี่ย ตรงนี้ไม่ต้องใช้กุญแจสีฟ้า
อันนี้ไม่แน่ใจว่าต้องใช้ค้อนหรือว่าใช้ crowbar เอ้ยเหมือนมีกายข้างละ
ผี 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 ประตู ประตู ประต
ประตูประตู
ู ปิด ปิด โอเค
ไปสิครับไปไหนไปไหน
เราต้องหากุญแจสีฟ้า
กุญแจสีฟ้า
สีฟ้า ไม่ใช่สีฟ้า สีฟ้า
โอเคเดี๋ยวนะมันมีให้ปรับ sensitivity ไหมกับสู่เกมอ๋อเคยไม่มีแต่ก็หันเร็วอยู่ไม่ได้ช้า
ใช่
ไอ้ไอ้ข้างล่างไอ้หอยฟ้าฟ้านี่มันหลอกตาเรา
มันมีแผนที่อยู่เราอยู่ไหน
เห็นที่โอ้โหโคตรกว้างเลย เอาการเราด้วย
น่าจะยุ่งนานเลยแหละ
จะไปไหนต่อ
Objective
อืมโอเค กดน้ำของมันก็มีไม่เยอะนะของที่ต้องมาซ่อมรถอะ
เราไปตรง hallway ไหมอาจจะมีกุญแจอะไรก็ได้
ได้ได้
hallway ก็ห้องที่เจอผี
โอเค
มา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 
มันมีให้ตั้งค่าไอ้นี่ด้วยนะตั้งค่าข้าม jump scare แต่ว่าเราไม่ข้าม
มี jump scare ด้วยเหรอ
น่าจะเอ้ยมันไปแล้วเอ้ยมันวางกับดักไว้
หากูไม่หลงกับดักมึงหรอก
มันก็มีกุญแจสีเขียวเออเสียงอะไร
โอ้โหโอ้โหโอ้โห Good God
มันวางกับดักเรียราดอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปห้องอื่นกันไหมห้องข้างหน้าตรงนี้
อ้าวกูไม่กลัวมึงหรอกก็เฮียแล้วไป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 
ไปตรงนี้ก็ไปไปไปมันจะมีมันมีกี่ตัวเนี่ยไปห้องนี้เปิดได้ไหม
เปิดประตู ปิด
ปิดประตู
ปิด เออ
เฮ้ยนี่กุญแจสีเขียว
กุญแจสีเขียว
โอเคเอาเก็บมาแล้วกินขี้กินขี้กินขี้
กุญแจสีเขียวมันต้อง ไอ้ที่ล็อกสีเขียว โอเค
โอเค
เราอย่าไปเข้าห้องนั้น
เฮ้ยเราด้วยกายคิดว่ามันเปิดประตูได้ไหม
ไม่รู้ โอเค
แต่ปิดจันไว้ก่อนเฮ้ยตกใจเราเห็นสีน้ำเงินตกใจนะว่ากุญแจไอ้พวกนี้มันเสียเวลามากเลยให้เราเปิดตู้เล่นเนี่ย
แหมตรงนี้มีเขาเรียกอะไรบาสเกตบอล
เฮ้ยกายเราด้วย มันมีให้เล่นบาสในโรงพยาบาลเนี่ยเหรอ
เอาเอาไว้แบบ อ่า ผ่อนคลายคลายเครียดเล่นกีฬาอะไรอย่างเงี้ยมั้ง
เฮ้ยตอนนี้ห้องอะไรเฮ้ยเราด้วยสิเฮ้ยเดี๋ยวนะ
อะไร
อันนี้อะไรอ่ะเจอเป็นเหมือนไม้อะไรเลยอะแต่เก็บไม่ได้อ๋อมันตกแต่งน่าจะเป็นไม้วับที่ไม่มีที่ถูกไม่ได้แล้ว
ใช่
เฮ้ยกายกับดักเรามาอยู่แถวนี้ มีกับดักอ่ะ
อีวานปิดประตู
โอเคโอ้กดกับดักออกเหมือนแกนนี่เลย สวยแล้วไปไปอุ้ยกายมันเก็บกับดัก
หืม
เมื่อกี้กายเกือบเหยียบกับดักแล้ว
I almost dead but God help me.
ทำไมตุ๊กตาเต็มเลยเนี่ย เออ
รู้แล้วมันล่อมันเราเราอย่าล่อมันมาเราเหยียบ teddy bear แล้วก็กับดักอะไรอย่างเงี้ย มันจะมา
มัน เดี๋ยวนะแล้วกี้คิดแต่ว่าในรูปเก็บไอเทมมันเป็นสีขาว แล้วเราว่าไปดีไหมเราว่าไม่ปลอดภัยนะ
จำคติของพวกเราได้ไหมไปด้วยกันไปได้ไกล
นะฮะ
สรุม สอง วัน กับดักกับดัก
มันอยู่แถวนี้แน่เลยมันเชื่อมต่อกับห้องก่อนอันนี้แน่เลย
ใช่
ต้องระวังนะมันอยู่แถวนี้ ห้องนี้ห้องเขียวห้องเขียวเปิดเลยไหม
อ่ะเปิดเลยเปิดปากประตู
กายอยู่ไหน อุ้ยเสียงดังเหลือเกิน เอิ่มกายอยู่ไหน
ไอ
เฮ้ยไอ้กาย
อืม
เราต้องไปหาค้อนหรือแฉลงมาเปิดนั่นไม่แน่ใจ
เจอล้อล้อ
เราเจอล้อแล้ว
เจอล้อ
ต้องกลับไปที่รถก่อนไหมหรือว่าเก็บให้ของให้ครบก่อน
แล้วแต่เอ้แล้วแต่แล้วแต่ ว้า ฮะเปิดเปิด
มาเดิน
ไปไปไปที่รถรถ
เออไม่ต้องปิดประตูนะ เมื่อกี้มันทำรายการไหมหรือมันแค่บินไปหาเฉย
ไม่ไม่รู้มันมาโผล่เฮ้ยอย่าย่อย่ออย่าอย่า
เมื่อกี้มันเราเห็นมันบินไปหากายแล้วก็จะกอดคอกายอ่ะ
อย่ากอดคอกูเลย อ่า แล้วไงต่อเรามีล้อแล้ว
ใส่ได้ไหมหรือต้องเก็บให้ครบก่อนแล้วค่อยใส่ทีเดียวหรือว่าอะไร
มันจะไปรู้ไหมล่ะอ่า ก็ก็
การกดคลิกตรงข้างล่างดิหรือได้หรือว่าคลิกแล้ว
อ๋อนี่ไงได้ละ อ๋อไม่ใช่
อ้าวทำไมมัน
อ๋อต้องนี้เปล่า อ่า
เอา ใส่ไงอ่ะ หรือเราเอามาโยนโยนทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนแล้วค่อยมันต่อทีเดียวตอนหาครบไหม
อ่าได้
ไป
เดี๋ยวนะโยนแบบ gentle โอเค
แต่ว่าเกมนี้น่าจะง่ายกว่า Specimen Zero นะ หรือเปล่า
อืมใช่ง่ายกว่าอยู่แล้ว
อืม แต่มันมีกี่ตัวเนี่ย
And it doesn't seem to matter and it doesn't seem
โอเคมัน มันจะอยู่ในห้องนี้นะ จะไปไหม
ใครกลัว
เออใครกลัว
ห้องนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วแหละ ชิบหายแล้ว ชิบหาย
เร็ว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 
ชิบ มันกดยังไง
เฮ้ยเอ้ยเราช่วยเพื่อนได้ด้วยเราช่วยเพื่อนเราออกได้แล้ว
ช่วยคอยแน่ ช่วยคอยแน่
โอเคช่วยได้การก้มไปมันจะมีมือให้กดอยู่อะ
โอเค ไปกัน It doesn't seem to matter.
เฮ้ยกาย กายไปนึงกายไปนึงรอตรงนี้ก่อนโอเคมาละเมื่อกี้เราปิดประตูเฉย
Sup, bro?
เอ้ยห้องอะไรเอ้ยมันมีห้องนึงเรามันมีเก๊ะอยู่แต่ว่าไม่ได้เปิดเอ้ยเดี๋ยวนะกายไอ้ตู้นี้มันเหมือนใน Horror Kid เลยอะ
โมเดลเดียวกันเหรอ
เออมันเป็นโมเดลฟรีในโปรแกรมหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นอะไร
น่าจะใช่แหละ
ถ้าเห็นพวกแบบเกม horror มาส่วนใหญ่มันจะมีของคล้ายๆกันอะทั้ง Evil Nun Slendrina มันจะมีแบบอัมโบเปเปอร์คล้ายๆกันด้วยไอ้ห้องนี้เรามาแล้วนี่ใช่ไหม
เอามาแล้วมาแล้ว
ใช่แต่ว่าเรายังสำรวจแต่เราไปที่อื่นก่อนดีกว่าเฮ้ยกายตอนนี้มันอ๋อเปิดไม่ได้ไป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 ต่อ
มันจะย่อทำไม โอเค
มันมีตัวเดียวใช่ไหม
ใครจะไปรู้อะ
ขอมีแค่ตัวเดียวเหอะเปิดครับ
อ่าเจอคุณแชร์
ไหนกุญแจเลย
Red key
red key ในห้องนี้มีอะไรอืมอ่าไม่มีไม่มีอะไรเลยมีแค่กล่องกับขวดโง่ๆโอเค
โอ้ล่ะ
โอ้โอทางเดินยังไม่ไว้ใจเลยอะทางเดินยาวๆห้องน้ำห้องน้ำมันไม่ปลอดภัยนะหลายเกมเลยอะ
จริงเหรอ
เออว้าย
ว่านเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ตาย
ชิบหายแล้วไง
อ้าว
อะไร
เราเรากลายเป็นวิญญาณล่องลอยกลายเป็นโหมด spectator
โอ้โห ตายครั้งเดียวด้วย
สวยแล้วเมื่อกี้มันก็ลอยมาเลยอะ
I don't care who you are, but you kill my friend. You kill my friend.
อ่าเรียบร้อยนี่เรากำลังแช่งให้กายตะยอยอจะมาดูตัวละครมันดูอ้วนมากเอ้ยเอ้ยเราปิดประตูได้
Yeah, yeah. เอ้ย you kill my เอ้ย you kill my amigo. Mi amigo.
เฮ้ยเฮ้ยเราช่วยเพื่อนได้เหรอ
Mi amigo is uh dead.
นี่กายกำลังเดินไปสักทีหนึ่ง
Yeah.
เฮ้ยตอนนี้เอ้ยเฮ้ยอาหารน่ากินนั่นเนี่ยฟาสต์ฟู้ด เฮ้ยเสามงคลนี่หว่า เอ่อห้องนี้ กว้างมันกว้างแต่มันมันมีอะไร
อืมไม่มีอะไรหรอกตรงเนี้ย
โรงมันเป็นโรงอาหารมั้งนี่
โอ้โหอ้า อ้า อ้า
เรียบร้อยจ้า
อ้า อ้าอ้าอ้า
แกโคตรน่ากลัวเลยเมื่อกี้ เราปิดประตูให้ เราเป็นผีที่ปกป้องกายจากผี
มันไล่กูอยู่ปะ
มันเมื่อกี้มันไล่กายเสร็จมันก็ มันก็ยืนนิ่งไปสักพักหนึ่งตอนนี้ไม่รู้มัน
โอ้มันหยุดดังหน้ากู อย่าปิด
<laughs> โทษโทษเดี๋ยวปิดให้เออโอเคอ่ะมันเปิดประตูได้ เอ้ยกายระวังกับดักเราเหยียบกับดักได้ไหมอ๋อเราเหยียบกับดักไม่ได้
โอเค
เราช่วยเพื่อนได้ใช่ไหม โอเคตอนนี้ตู้เปิดไม่ได้ อือฮึ น่าจะมีตัวเดียวแหละมั้งหรือเปล่าไม่แน่ใจ อันนี้ห้องที่เรามาก่อนอันนี้ อันนี้เป็นห้องกุญแจสีน้ำเงิน
อือหือแมปมันใหญ่จังวะ
เออโรงพยาบาลให้มันเล็กไงแต่บางพยาบาลโรงพยาบาลบางที่ก็เล็กนะ
อืม
อ่า โอ้โหทางเดินยาวมากเลยอ่ะ โอ้ เดี๋ยวช่วยดูของให้ถ้าเจอตอนไหนเดี๋ยวเราบอก แต่เป็นผีที่มีประโยชน์ โอ้โห โล่งโจ้งเลย เฮ้ยมันเป็นเหมือนห้องอะไรเลยอะ ไกลอยู่ไหนอะ
เดินมั่วแล้วอ่ะห้องนี้ไม่มีอะไรหรอก แล้วมัน jump scare น่ากลัวปะ
ก็น่ากลัวอยู่
บอกน่ากลัวอยู่ โอเค
แต่ก็ไม่ได้น่ากลัวมากแต่ก็อืมน่ากลัวกว่าเบลลี่ ละมั้ง มันเป็นหน้าเละๆเลยอะอธิบายไม่ถูกเหมือนกัน
โอ
ตอ้นนี้
ย โอ้ย
หนีหนีหนี
ปิด ปิดให้หน่อย ปิดให้หน่อย
แต่มันก็เปิดได้นะแต่ก็ถ่วงเวลาได้อยู่ โอเค นี่ก็โล่งออกแล้วว่าตอนนี้มันมีผีตัวเดียว ทำไมเราว้าผ่าไม่ได้เนี่ยเราเราต้องเดินตามอย่างเดียวเลย
เกือบแล้วเกือบแล้ว
แล้วตอนนี้มันมีห้องที่ยังไม่ได้ไปใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ยไกลไกลไกล ตอนนี้มันอะไรค้นหาปุ่มสีแดง
เจอบันได
บันได อุ้ยบันไดเดินลงโคตรไวเลย
ห้องศพ
ห้องเก็บศพ กายกายข้างหลังมันมีห้องอะไรต้องการปุ่มสีแดงอ่ะ
จริงเหรอ
เออ
เดี๋ยวนะ ขอหาสำรวจอู้
ของกายเป็นกุญแจสีแดงกับปุ่มสีแดงนะที่กายเก็บมา
กุญแจแดง
เออมันใช้ได้ได้ด้วยกันได้ไหมเดี๋ยวลองไปเปิดดูไหม
นะ
โอ้ ระวังนะ
Get lost!
มันเดินไปดูแล้ว มันเดินแบบมันเดินเหมือนคนแก่เลย ในห้องนี้กายห้องนี้ห้องนี้ อ้าวไปไหน ในห้องนี้มันอะไรคนหาปุ่มสีแดง เฮ้ย ก็กุญแจสีแดงอยู่ วันนี้เปิดได้ อุ้ยกายข้างหลังกายข้างหลัง
ว้าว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 
ปิดปิดให้โอเค เฮ้ยเกมนี้เกมนี้
ว้ายเฮ้ยเฮ้ยมันมาตรงนี้ได้ไง
ที่ เพื่อนได้ มันมีหลายตัว
อู้บาส
มันมีหลายตัวหรือมันวาร์ปได้
อู้บาสเก็บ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 โยนใส่หัวพี่โยนใส่พี่โยนใส่พี่ผีอยู่ไหนผีอยู่ไหน
เอาลูกบาสปาใส่หัวเลย ผมไม่กล้ามันมี
ว้าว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 ปิดปิดอ้าว
ปิด ปิด
ว้าวโอเค
มันเป็นญาติกับชาลีหรือเปล่ามันมันลอยเหมือนชาลี
อย่าอย่าตันนะอย่าตัน โอเค ไปยังเอามันไปแล้ว
เป็น ตอนนี้เริ่มเหงื่อออกเลย เฮ้ยกายไม่ดูแผนที่เหรอ
เฮ้ยช่างแม่งใครสนแผนที่อ่ะ
งั้นเดี๋ยวเราดูให้ ในกายอยู่ห้องบาสเกตบอล มันมีโอ้โห มันมีโรงรถหลายโรงรถเลยอะ
โอ้ โหโอ้ย
กายอยู่ไหน
มันไล่กูอยู่
อยู่สนามบาสเหรอ
อ่าห้องยาวๆหงห้องโถงยาว
ในเราเก็บลูกบาสได้ด้วย
อืม
อ่า ทำไมมัน warp หาเพื่อนไม่ได้เนี่ย อืม ตอนนี้ ตอนนี้ผมเป็นยาเล่ร่อนส่งจากเพื่อนนะครับ
เดี๋ยวเราจะกลับไปที่ห้องประตูแดงแป๊บห้องกุญแจแดง
โอเคห้องปุ่มแดง ยีมันก็โผล่เข้ามาข้างหลังเลยอะ เอาเฮ้ยกาย
ลูกบาสมาตรงนี้ได้ไง
กายมัน warp ได้
อะ จริงเหรอ
เออเมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้พอเราเดินไปหามันมันก็ warp เข้าไปตรงกายเลยอะ
อุ้ย ชิบหาย
อ๋อแต่พอเราตายแล้วเราช่วยกายไม่ได้
ปิด
<laughs> ตัวละครก็ตลกเลย ตอนก้มอะ
เอ
โอเคมันอยู่ไหน
อ จะย่อทำไมโอเค อ่าห้องนี้ไม่มีอะไรเหรอ
กายมันมา
ว้าวว้าวว้าว ว้าว
ตอนนี้ ค้อนกับแฉลงอยู่ไหนค้อนไม่ก็แฉลงสักอย่างเนี่ย
โอ้กูเห็นมันแล้ว
ฮะ
กูเห็นศพมึงอะ
อ้าว
ห้องแดงเมื่อกี้มันห้องห้องกุญแจแดงเหมือนมีอะไรให้เก็บอยู่
อือฮึ
มันจะย่อทำไมโอเค
ทำไมพออยู่ที่สัห้องหรือที่ที่สำคัญ ผีมันจะชอบไว้เนี่ยมาทันที
อ้าว ผีชอบมาตอนเอ่อเวลาผม
อืม
ชิบหาย ปด ชับ
การมันมา
ว้าวว้าว ไอ้เหี้ยกูตายยากจังวะ
เมื่อกี้ทำไมไกล ทำไมไกลอยู่ใกล้มันแต่ทำไมกายไม่โดน jump scare กายครับมีโชคกับเกม horror ใช่ไหมครับ
อือฮึ
เดี๋ยวบังให้บัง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 ไม่ได้
เฮ้ย
เออรู้สึกว่าไอ้นี่มันชอบบ่นอะไรไม่รู้บ่นหรือสวดมนต์หรือร้องเพลงอะไรสักอย่างเนี่ย โอเค
แค่เนี้ย กากว่ะ
โอ้กากว่ะสักพัก
มีดีแค่เนี้ยเหรอฮะแค่ไล่กูอะ
เออ
มีดีแค่วางกับดักเหรอ
เออ
มีดีแค่มาโผล่ในห้องเอ่อมาโผล่ในห้องตอนกูอยู่ในห้องเหรอ
เออ
โอ้ว้า
โอเค
โอ้ย
รู้สึกเหมือนมันจะชุบเพื่อนได้นะตอนก่อนที่จะกลายเป็นวิญญาณอะ
<laughs> โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ใครที่อยากสนับสนุนผมก็อย่าลืมกดติดตามใครที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งใครอยากให้เพื่อนดูต่อก็อย่าลืมกดแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมเอ้ยไม่ใช่อย่าลืมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ